ถ้าหวยบ้านเขาใส่ปลารถยังใจกลาง
โอ้ยแม่งเข้าปาก ทางก็เปียกจ่อยกู มาแล้วครับหลังแรก
กลางๆเลยสาดไฟไปตรงกลาง
โอ้อยู่แล้วมันนี่เนาะป่าเนาะมาได้เนาะ ทางเอ้ยมันตากูตกกับมั้ง ครับหลังต่อไปครับ โอ้ย มึงดู โอ้ย ถืออีกเสยวะ โอ้โห
ยังมากัดมันเนี่ย
เอออุ้ย สองแล้วครับเข้าเดียวไป ดูหลังต่อไปครับ โอ้ยยังไง อันนี้ยังไง
ปลาคือกันนั่นแหละครับ
ปลายัง
กับปลากระทิงเนี่ยปลานิ่นเนี่ยนะ
โอ้ย โอเคโอเค ถ้าเงี้ยยังพี่
ไส้เดือน
ไส้เดือนครับ หมานี่ไม่ได้บอกไผเด้อครับเด้อ อาเกาผู้เดียว <laughs> หายาก เพื่ออยากได้สั่งครับ พี่ไทยอีก ถ้าที่นี่ยางขึ้นโคกแล้วยางไอเดินหน้ามา โอ้แบตกระสิเบิด ฮะ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วถึงแล้วลังนี่ ฮะ โอ้ครับนี่มองเป็นหินเขาใส่ไปซื้อนี่ครับนี่ จุ่มไปเลย คือว่ามันน่าจะอยู่น้ำหินนี่
ดีไปนะพี่ ดีให้ เอาไปจากปากที่บอกนี่ เดี๋ยวจะรออยู่
บ่ถือครับ ถึงวะ มันกินเบ็ดน้อยคิดว่า ยังคือมีหอดเหล่าเขาเขายาสินโอ้ ไอ้เบ็ดขั้นน่ะ ของแท้เบ็ดขั้นนี่ เอา แล้วดึงมันต้องถึงไหม โอ้ย นี่สามหลังรวดเลยครับนี่ มาถึง หลังนี่ถือวะ
ดึงเลยนะหลัง
นี่
ถือไม่
ฮะ อู้หลังนี่ก็บ่ถือ โอ้มันอยู่เป็นแปลนดอกว่าไดเนาะ เนาะ อยู่เป็นแปลนเว้ย ไม่ว่า อันนี้มันอยู่ในโขดหิน ตัวเฮาดอก เนาะ เสียบอยู่เป็นแปลนบัดถึกไหม
นะก็เดียดน่าจะออกฮักนะ เออน่าจะลบ
ไปครับเดี๋ยวเขาไปลุ่นหลังต่อไปครับว่าน่ะเขาเห็นแล้วอ่ะโอ้ยตัวซ้ำมันนิ้วโป้นี่ก็ว่าซ้ำ แขนในตัว สาบเห็นน้ำไหม แต่เบื้องหน้ายกเบื้องหน้า โอ้โธ่กี่ให้ไหมหากินหวานตัวเนี่ย ธรรมดาตัวเนี่ย เมียมาให้ดอก
อย่าขึ้นไปทางนั้นที่ยำยาจะเสื้อแล้วผูกไว้
โอ้มันยังอีกมันยังหนีก็ได้
ขึ้นได้ว่าจะเสื้อหกพักบ่
ไปขึ้นถึงเอาเลยไป โอเคครับคลิปนี้ไปเท่านี้นะครับเด้อเดี๋ยวไปเจอกันที่หน้าบ้านครับ เพิ่นว่าปลูกหญ้าไว้เลี้ยงงัวเพิ่น พุ่นน่ะ ที่ต้นบ่นี่
อย่างนี้เปลี่ยนล้วนๆเนี่ยผมปลูกไว้
คักคัก
ซับท่อนแล้วก็ปลูกซับต้นแล้วก็ปลูก แต่ว่ามันรถไถมาลัก
นึกว่าแต่เฮามาลักหญ้าเพิ่นที่นอเพิ่นดิวๆมานอ โอ้ย ย่านแต่เฮาย่านแต่คนลักเด้อนี่
บอแบนไอ้บอแบนแต่ชื่อไอ้ว่าไอ้ต้นยาง
ผลงาน
แมน
ได้
เอาปลานิ่นก็ถือ
ว่าตัวใหญ่ไม่รุดแน่ตัวใหญ่หลาย
อันนี้
ต้องกดอย่างเราเนี่ย
ปลากระทิง โอ้ได้หอดปลาคอ โอ้
ตัวใหญ่รุด
ธรรมดา
ไปหาใส่หยังหอด
โอ้อันนี้สัมผัสคนใส่พอดีเลยว่ะ นี่ครับตัวหนึ่ง เป้าหมายเขาคือปลากระทิงเลยครับเดี๋ยวเบิ่งได้จากตัวปลาทิง โอ้นี่กระทิงอีกตัวหนึ่งครับนี่ อุ้ยกระทิงหลายตัวนี่แม่
ยำสองรอบ
อู้ต้มเป็ดนี่แซ่บเลยนี่
ต้องไปหาใส่อันแถว ล็อกดอกจังว่า
อ๋อตัวนี้แม่ ว่ามันงู อู้
คาใส่นิดหน่อยพวก
ปลาหยาข่อยก็หลายแล้วปลากระทิงน่ะ ตัวข่อยบ่ค่อยให้ไผไปใช้ข่อยย่านเหยียบหญ้าข่อยซะ
โอ้มันหน่อยเด้อนี่เด้อ อุ้ยคุณ โอ้ขี่ให้หากินมันแต่ว่า คุณนะ
ซัมเปอร์คนจับปลากระทิงตัวนี้ปลาโซ่ดู คนจับมันทำเนี่ยนะ
งูเหี่ยวเราตัวซ้ำ
อย่าครับ
บักล่าสุดนี่เนาะบักอันยุมันพูดนี่นะ
เมียกินอีกใส่ว่างไว้ทั้งโคก
เอาตัดเบ็ดนะ
ถ้ากันมาเอาเบียร์ก็เอาเรา
บอยพูดแล้วแกเอา
ตัดเนี่ย
ไม่หยิบมีดมาเนาะ
ก็กินมีดปาด
เอาตัดนะ
เมียกินสิ
กัดของข่อยขาดเลยข่อยมันเงินเนี่ย
ก็อยู่อีก
ทิ้งเขา
จานช่วงฝีมือเด้อ
เดี๋ยวส่งเขาเลย
แล้วข่อยคั่วให้ก็ได้ ได้เก็บ
งาน เขาแกงปลาเลยพี่น้องครับ มากินน้ำกันครับ นี่ครับนายพรานครับ โอ้ หมานขั้นดีเลย